คืออะไรวะ
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
โกลาหลคืออะไร
เงี้ยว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 ซีบอย เงี้ยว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  เงี้ยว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 
อ่าได้ขอคำหนึ่ง ไปวะ
แรก แรก
เบื่ออะไร ฮะเบื่ออะไร
สิบ
โอ้จุ๊บจะทำเป็นคลิปอื่นครับ
พี่มีแก้วไหม กี่บาท
คลิปผมมีนะครับทุกคน อืมตกตกปลาได้ปลาลำดับมิติ ทุกคนต้องกดติดตามผม ตกไม่ได้ลำดับมิติเน็ตอันดับ อัตเตอรี่เออติดลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปลาแล้วครับดูครับ ติดลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยปลาอะไรวะ ลบเลยปลาอะไรอืมปลาขึ้นมา เฮ้ยครั้งเดียวเอ้ยครั้งเดียวได้ปลาดีเลย
ไปเลี้ยงหน่อยดิ
ยังไงไม่มีตังค์
จนแล้ว
เป็นคลิปผมไม่สวย ปลาที่ใส่ไว้ไปดีๆ ผมด้วยหนึ่งร้อยแต่ละทุกคนต้องติดตามผม โอ้โหต้องตามแบบตามทั้งวันทั้งคืน ที่สูงที่สุดตอนนี้ เดี๋ยว อี พี หน้าสอนปีนเขา
อะไร
สอนปีนเขากัน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไอ้ก็ตังมาสั่งให้ ขอบคุณของคุณไม่มีเลย
ลูกค้า
แล้วมันก็คือผมเลย
อ่ะพี่ให้ เราทำไอติมให้เดี๋ยวทำไอติมให้ฮะ
เฮ้ยตัวกดไลค์ไม่ครบยี่สิบคนด้วยนะครับ นี่กดไลค์ไม่ครบยี่สิบคนด้วยนะครับ
ลูกไว้
ตอนนี้ปานี ไลค์ครบยี่สิบคนเลย อืมอืม อืมอืมอืม
หก หกหก
อืม อืม
ตัวของ ค่ะ
อืม
เป็นสี เอาสีฟ้า
ยังไม่ได้ลงเลย ยังไม่ได้ลงเลย
อืม ครับผมดูอันนี้ก่อนครับ ดูเกาะเอ๊ะดูแผนที่ผม
เก้า
เท่าไหร่แล้ว
เก้าสลับบล็อกสลับสี่สี่โนโนบี
ตามอยู่
ฮะ น้อง
น้องอะไรพี่
โอ้มันรัวเกินไม่เอาดิไม่เล่นแบบนี้ดิมันมันเร็วเกิน งั้นคนละสองใบ
โอ้
คนละห้าใบ
ห้าใบห้าใบ
ขอเปิดหน่อย
อืม บอกแม่เนี่ย
สิบบาทนะ กูยังไม่ได้เอาเลย
ถุงหลวง
มา
เข้าใจกับเบ็ดนี้
กี่ใบอ่ะ
ด้วยนะครับ
สิบ
แรกชนะ
นะ
ชนะ
ตามผม
ไอ้
มามามา พี่เริ่มก่อนบ้างดิ
ไม่
ไอพี่บ้างดิ
No เอาเลย ละ
มาหนึ่ง
แล้วเหรอ
มีมีเอ้า
เอาเลย
เออเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเปียกเปียกเปียก
พอละ
เดี๋ยว
ลงแล้วเนี่ยสองสอง ลงอีกก็ได้อะ
เอา ตัด
อะ
ตัด
สี สีฟ้าปึ๊บ
เอา
เก็บ
ยังไม่ได้ลงเลย
สีแดงโยโย
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้น้อง
เดี๋ยวเป็นสีฟ้า หนึ่ง
เดี๋ยวบวกสี่ก่อน บวกสี่เอาสีอะไร
สีแดงไง
โหมันมีเยอะ เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ลงเลย
โยกโยก นะ
นี่มีแต่สีแดงไอ้ควาย โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัส
อืม โอ้โห
มาดูนึงนึง
เนี่ย
เออ
แบบ
เท่าไหร่พอแล้ว
แบบ
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้สีแดง
สองอะไร
อ่ะ
เอา
ลงได้
ไม่
ลงได้ไงสีแดง
อ่ะลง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 อ่ะครับอ่ะนี่ครับเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นดิ เดี๋ยวนะแป๊บนึง มี
หนาไม่ไม่มีไม่มี
มีอีก มีอีก มีอีกมีอีก
ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
เจ็ดมาแปะยังไง เจ็ดมาแปะไม่ได้
สีเดียวกันแต่ว่าคนละเลขได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ไอ้ควาย
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้พี่
สีเดียวกันคนละเลขได้
พี่ไม่เป็นอ่ะไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ไม่ใช่ถามพี่เขา
นี่ นี่ คนละเลขแต่ว่าสีเดียวกันลงได้ไหม ได้ควายเห็นไหม
ไม่พี่ถ้าเป็นเลขสี่ลงสีแดงแล้วก็ลงเลขเจ็ดอีกเลขเจ็ดแล้วก็มาเปลี่ยนเลขอ่ะได้ปะ ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
อ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเลขเจ็ดเขาลงใช่ไหมแล้วเขาก็ลงเจ็ดเจ็ดแล้วเขาก็ลงเลขแปดสีเขียว
แปดไม่ได้ถ้า ถ้าลง
เออ
ถ้าลงในตาเดียวอะ
มัน มันสีเดียวกันแต่คนละเลขได้อะพี่
ไม่ได้
แต่ว่ามันตาเดียวกันไงถ้าตาเดียวกันก็ต้องถ้าจะเอาเลขก็เอาเลข
ก็ใช่ตาเดียวกัน
เอาเลขเดียวกันหมด
เอาต้องเอาเลขเดียว
ไอ้ตัดเอ้ย มาหนึ่งมาหนึ่ง
นี่ก็ไม่เป็น
อ่ะ มีไหม
ไม่มี
โอ้ย บวกไปอีกสี่แล้วเอ่อแบบเออแบบโอ้ยจะปีสีเหลืองเอ้า
เอาสีเหลืองเหรอ
โอ้ สีอะไรครับ
สีแดงแบบ
สีอะไรนะ เอ้ยพี่ยังไม่ได้ลงเลย
สีแดง
เอจะตีแล้วก็ อีโมดีกันหมดเนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งมี หรือเปล่าวะ
ดูเลย
ดูก่อน ไม่มีไม่มี อุ้ยตอนนี้ในมือกูโคตรเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยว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 บวกสอง บวกสองครับ
มีมี
อะไร บวกสอง
มี
บวกสอง
สี่
แล้วก็บวกสองทั้งคู่
ห้าพี่ก็เอาไปสี่
อะไรพี่ลงบวกสอง
ก็มีไงก็ลงต่อได้อะ
ไม่ได้
พี่ พี่ ถ้ามีบวกสองแล้วลงอีกคนนั้นก็โดนใช่ไหมถ้าคนที่ไม่มีอ่ะ
ไม่ผมลงบวกสองไปแล้วแล้วเขาก็วง
ลงอีก
วง
ลงอีกใช่ไหมพี่
เอ้ย
พี่อยากไม่ต้องเล่น มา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 
พี่ใหญ่ขี้โกงดี
พี่ก็อยากขี้โกงดิพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ
เองอ่ะ อ่ะดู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 มึงหนีเหี้ย
จริงๆเมื่อเราเล่นแบบนั้นนะแล้วกลับไปซาน
เกม ไร้สัตว์
เออ เนี่ย
เอ้ยแล้วมึงเสือกคุยอะไรมึงเล่นเกมของมึงอยู่ไอ้เหี้ย มานั่งมี
ที่ผมผมผมก็มี เออตกปลาครับ ปลาครับต้องปลาทอง มาได้ปลาทอง ต้องการปลาทองตัวเดียวทำตอนท้ายไปก่อนเลย
คือ
มากเลย
อะไรมึงติ้วเหรอมึงเป็นอะไร
ที่ เราก็จะ
ฮะ
ใช่
โอ้สี่เลยเหรอ ฮะ เฮ้ย มึงเป็นอะไรของมึง เฮ้ยมีสี่อ่ะ
คลิปนี้เจอกันไปอีกตรงตอนท้าย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่ได้ไม่เสร็จ ไม่เสร็จผม
เออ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 ตบโต๊ดตับเละโต๊ดตับเละโต๊ด
ไม่ได้ไม่เสร็จ
โต๊ดเตสตะโต๊ดเละโต๊ดโอเคโอเค
ได้ ตัวเดียวให้ได้ ไม่ได้ผมไม่
โอ้
อีพีหน้าจะกับพี่เขา
ไอ้คุย
อืม
ไอ้คุย
พี่ขยับไว้
อ่าหมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว
ยืน
อุ้ย
โอ้ยเอ้ย ไอ้กับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหัวปี โอ้โห เฮ้ย อ๋อ
ถูกแล้ว
ไม่มีเหรอ เฮ้ย เฮ้ยสายไอ้จำได้ไหมที่ทำแบบเนี้ย เนี่ย
ใหญ่
เอ้ยยังไม่ได้จั่วนี่หว่า มาหนึ่ง สู้กูโน่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรครับนี่ครับ
ใช่นี่ครับ สลับมากูก็ไม่มี
เอ้ายังไม่ได้ลงเลย
เล่นด้วยดิ เล่นด้วย
ได้พี่
ไม่
ต้องการพี่
เองไม่ได้ขับเวฟแดง ใช่หรอ
ฮะ
ใช่เปล่า
อะไร
ขับเวฟแดงเนี่ย
ไม่ได้ขับ
เอาอะไร
ไม่พี่ยังไม่ได้ลงเลยน้อง
พี่ลงไปแล้วเลขศูนย์
เฮ้ยขับเวฟแดง
ไม่ได้ขับครับผมขับออโต้
โอ้
อ้าวไม่โม้
เองขับทรงเชง
ไม่ใช่
รถไทยรถไทย
ใครไม่รู้ผมไม่เคยขับ
โม้อีกแล้ว โกหกพี่นะ
แล้วบ้านพี่อยู่ไหน
อยู่เนี่ยแถวนั้นแหละ
ฮะ
เห็นเองอยู่โพแก้วอ่ะ ใช่เปล่า
ไม่ได้ขับไม่เป็น
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
พี่ยังไม่ลง พี่ลงแล้วศูนย์ศูนย์พี่ลงแล้วอย่าเพิ่งลงกลับไป
เฮ้ย
จากกูไอสัตว์
ลงไอ้ควาย
สีแดง
เฮ้ยนี่เขาเล่นอูโน่อันนี้เขาเล่นเกมอะไร
ตกปลาครับ
ไม่ใช่แล้ว
เจอกันครับ